ผู้ชายพาเดินชายหาดนะคะ โอ้ มีน้ำทะเลกัน มุมนี้จะเป็นมุมที่สามารถเล่นน้ำทะเลได้นะคะนี่นะคะ เราจะให้ดู อันนี้จะเป็นภูเขาตรงนี้จะเรียกอ่าวนางเนาะ นี่ค่ะมุมนี้จะมีคน นักท่องเที่ยวเล่นน้ำได้นะคะ แต่เขาก็จะมีจุดให้เล่นนะคะเพราะว่าน้ำค่อนข้าง ทะเลเนาะ คืบก็ทะเลศอกก็ทะเลนะคะก็อาจจะแบบ บางทีก็จะน่ากลัว แต่ว่าอุ้ยนี่ถ้ามาคนเดียวนะคลื่นซัดลงไปแล้วเนี่ย เราต้องอ่อยผู้ชายไว้ให้ผู้ชาย ช่วย <laughs> อันนี้เดินเดินตามผู้ชายแล้วนะคะ เดินตามผู้ชายนะคะผู้ชายเดินนำหน้า เดินตามผู้ชายค่ะ อ่าวนางก็คือจุดนี้เนาะที่ อ่าบางจุดที่ถ้าคนแบบแข็งแรงหน่อยก็จะเดิน ไปที่ถ้ำพระนางใช่ไหมที่อ่าว แต่คิดว่ายังคงไม่เดินนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ไม่เดินก็ นั่งเรือนะคะนั่งเรือไป ไปที่อ่าวนาง น่าจะเป็นตรงนั้นด้านนู้นเห็นเรือจอดอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาจะมีจุดพาไป อันนี้คือมาสเวสเวซุปเซิร์ฟก็คือเดินออกกำลังกายหลังจาก ทานอาหารเช้าแล้วนะคะ แบบว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกันตอนเช้า เพราะเมื่อวานตอนเย็น หลังจากลงเครื่องมา ไม่ได้ออกมากินอะไรเลยนะคะเหนื่อย เอ่อ ลงจากขึ้นเครื่องนะคะลงลงจากเครื่องประมาณสองทุ่มนะคะมาถึงกระบี่แล้วก็นั่งรถตู้จากกระบี่มารีสอร์ทเอ่อโรงแรมที่พักอีก สี่สิบนาทีนะคะ ขนาดว่าคนขับชำนาญทางขับเร็วมากค่ะสี่สิบนาที อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็สี่ทุ่มแล้วอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ได้ออกไปกินอะไรเนาะ ก็ อาบน้ำนอนนะคะ ตื่นมาแต่เช้ามาถ่ายรูปเช็คอินกันไปว่าไปนะคะ ไลฟ์บ้างอะไรบ้างนะคะอย่ารำคาญกันนะจ๊ะ อันนี้คือพามาชม คือบรรยากาศสวยๆเราก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ เพราะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันที่ได้มากระบี่ แล้วก็ ถ้าไม่ได้คุณลุงนะคะจุ๊บก็คงไม่ได้มาเนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงอยู่ นะคะ ค่าเดินทางค่าเครื่องบินอะไรอย่างนี้แล้วก็ค่าที่พัก ค่าอาหารการกินอ่ะทุกอย่างมันก็จะเป็นเงินหมดเนาะ อาหารก็ค่อนข้าง ไม่ไม่ไม่ถูกอ่ะบอกเลยก็เริ่มต้นที่ แต่ละอย่างไม่ต่ำกว่าร้อย ร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ดูภูเขาลูกนี้ เขาก็จะมีจุดที่เดินนะคะ บางคนก็เดินไปนะคะ แต่ว่าจะเดินไปเนาะมันต้องเตรียมอุปกรณ์ก็คือเตรียมน้ำ การเดินทางเนาะมันต้องเตรียมน้ำด้วยนะคะ เตรียมน้ำ มีคนเขาเดินไปเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจเรื่องการเดิน ไม่ได้เตรียมอะไรมา ไม่ได้ใส่ผ้าใบ ใส่แตะมานะคะ มันจะมีถ้าเดินไปอ่าวนางค่ะมันจะมีร้านอาหารที่ยื่นลงไปในทะเลเนาะ ไม่แน่ใจว่าเราจะ ได้ไปทานที่นั่นหรือเปล่า ดูดูดูก่อนเนาะ แต่ดูร้านอาหารแถวเนี้ยมันจะค่อนข้างเงียบเหงาเหมือนมันจะจะไกลจากผู้คนเนาะแต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ บางทีเขากำลังปรับปรุงถ้าเกิดว่าปรับปรุงเสร็จ เป็นจุดที่แบบ น่าสนใจมาก เพราะมันใกล้ทางที่จะเดินไปอ่าวนางมากที่สุด เห็นผู้คนไหวๆเดินอยู่บนเขานะคะที่จะไปอ่าว ถ้ำถ้ำพระนางเนาะ ค่อนข้างไกลอ่ะ ต้องเดินเก่งนะ แล้วพี่จุ๊บคงยังไม่ได้ไปไม่มีปัญญา ยังไม่ไหวนะวันนี้ยังไม่ไหวเนาะ แต่ถ้าวันอื่นถ้าเตรียมตัวมาต้องใส่ผ้าใบมานะคะ อยากให้ดูบริเวณความสวยงาม ผู้คน เริ่มหลั่งไหลมา กระบี่อ่าวนางแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแสงไลค์กด อะไรก็ได้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ